ก่อนอื่น ก็ขอทบทวนโอวาท โอวาทนี้ เป็นโอวาทของหลวงพ่อของเรา เมื่อปีทุกพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบห้า สิ่งที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจของเราหยุดนิ่งได้เร็วนั้น มีอยู่สี่ประการด้วยกันคือ ประการที่หนึ่ง ให้พวกเรานะหัดมองโลกไปตามความเป็นจริงตามหลัก โลกธรรมแปด ซึ่งการมองโลกไปตามความเป็นจริงในที่นี้ ไม่ใช่หมายความว่า ให้มองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้าย แต่ให้มองโลกไปตามโลกธรรมคือ เมื่อมีลาภ ก็มีเสื่อมลาภ มียศ ก็มีเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญก็มีคนนินทา และเมื่อมีสุข ก็มีทุกข์ ซึ่งธรรมทั้งแปดประการนี้ และอีกทีหนึ่ง ซึ่งธรรมชาติแปดประการนี้ จะวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลา ดังนั้น เมื่อสิ่งเหล่านี้มากระทบใจของเรา เราก็ต้องไม่หวั่นไหว แล้วก็ทำใจให้เป็นกลางๆ ผ่านแล้วก็ให้ผ่านไป อันนี้คือประการที่หนึ่ง ไม่ต้องไปเสียใจดีใจอะไรกับมันละ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย ตั้งแต่มีโลกขึ้นมา ประการที่สอง ทำใจของเราให้เป็นกุศล ให้เบิกบาน แช่มชื่น แล้วก็เยือกเย็นอยู่เสมอ ซึ่งใครที่เป็นคนขี้หงุดหงิด ฉุนเฉียว เจ้าอารมณ์ใจร้อน หรือแง่งอนอะไรต่างๆ ก็ต้องทิ้งไปให้หมด อย่าไปอนุรักษ์มันไว้เลย แล้วก็ทำใจของเรานี้ให้ผ่องใส ให้เยือกเย็น สบายสบาย ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะ <laughs> ตัวเป็นคนเดี๋ยวจะกลายเป็นยักษ์ซะ ประการที่สาม มองทุกคนเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย และก็มีความปรารถนาดีให้กับทุกๆคน โดยไม่ว่าคนนั้นนะ จะเป็นสามีของเรา ภรรยาของเรา เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายบุตรธิดาของเรา เป็นเพื่อนร่วมงานของเรา หรือ จะเป็นใครก็ตาม ก็ให้มองว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ที่มีความเสมอภาคเหมือน กันหมด แล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับเพื่อนของเราทุกๆคนเหล่านี้ เมื่อเรามองอย่างนี้ สิ่งที่เราจะได้รับคือ ใจของเราจะสบายไม่หงุดหงิดไม่ฉุนเฉียว และไม่เจ้าอารมณ์ง่าย อีกทั้ง เวลาที่เราจะนั่งนอนยืนเดิน เราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับมีมิตรสหายอยู่ห้อมล้อมตัวเรา และเมื่อเรา ฝึกบ่อยๆเข้า ความรู้สึกเช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นมาเอง ประการสุดท้าย <coughs> หัดมองโลกให้ว่างเปล่า ไม่มีแก่นสาร คือไม่ว่าเราจะทำมาหากินหรือทำภารกิจอันใดก็ตาม เราก็ทำไปอย่างเต็มที่ แต่ไม่ติดอะไร และวางใจเฉยๆ โดยให้นำสิ่งแวดล้อมต่างๆในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งกลับเข้านอน มาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกอย่างนี้ พอถึงเวลาที่เรานั่งสมาธิ ก็จะง่าย เพราะใจของเราสบายและไม่คิด ไม่ติด ในเรื่องกระจุกกระจิกปลีกย่อย โดยมุ่งแต่เรื่องหลักใหญ่คือ เรื่องรักษาใจ เอาไว้ในตัว เพื่อให้ใจของเราเข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ และพอเรื่องปลีกย่อยที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวนั้นหมดไป ใจเราก็จะสบายและเบิกบาน เมื่อถึงเวลาไปนั่งสมาธิ ยังไม่ทันขัดสมาธิเลย หรือตายังไม่ทันปิดสนิท ใจก็หยุดนิ่ง อยู่กลางกายเรียบร้อยไปแล้ว เพราะฉะนั้น ลูกๆจำไว้นะจ๊ะ ว่า ธรรมกายเป็นเป้าหมายของชีวิต ส่วนนอกนั้นเป็นเครื่องประกอบกันมา ซึ่งลูกๆต้องจับหลักตรงนี้กันให้ได้ แล้วจะมีความสุขความสบาย และจะเข้าถึงธรรมะภายในกันทุกคน นี้ ก็เป็นโอวาทที่นำมาทบทวนใหม่ เพราะเป็นโอวาทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบห้า เจ้าค่ะ
สาธุ
ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดี ที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่าง ให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของ หัวใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป
เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพัง คนเดียว
ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน